ค่าตัวทุกบาทยกให้พ่อแม่ อายุแค่ 22 ต่างชาติต่อคิวซื้อตัว กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงจริงๆ สำหรับนักวอลเลย์บอลหญิงมากฝีมืออย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอร แม้อายุยังน้อยแต่ความสามารถก็ไม่เป็นสองรองใคร ทั้งยังทำผลงานและสร้างชื่อเสียงให้กับบ้านเรามาแล้วหลายครั้ง โดยเจ้าตัวนั้นเต็มที่มากๆ ทำให้บุ๋มบิ๋มกลายเป็นขวัญใจของเหล่าแฟนๆวอลเลย์บอลหลายคน ซึ่งเจ้าตัวชื่นชอบการเล่นกีฬามาตั้งแต่สมัยยังเล็กๆ และจากความพยายามมาตลอดจนเข้าตาและมีโอกาสได้เข้ามาอยู่ในทีมชาติไทยอย่างถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังเป็นเสาหลักของครอบครัว หาเลี้ยงตัวเองและพ่อแม่ได้ตั้งแต่อายุยังน้อย ทั้งยังหารายได้เพิ่มในเวลาว่างอีกด้วย เรียกได้ว่าขยันและกตัญญูมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะเมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวก็ได้ซื้อรถคันใหม่ให้กับพ่อแม่ได้สำเร็จ ซึ่งค่าตัวที่ได้มา7หลักก็ยกให้พ่อแม่ทั้งหมดเลย